ค่ะ รถสวยน่าใช้นะคะ ในราคางบไม่เกิน 200,000 บาทนะคะ วันนี้เนี่ยเปิ้ลนำเสนอเป็นเจ้ารุ่นนี้เลยค่ะ เจ้า Toyota Altis นะคะ ตัวนี้เป็น 1.8 นะคะ เครื่อง 1,800 นะ เป็นตัว G ตัวท็อปด้วย รถคันนี้นะคะ เป็นรถปี 2013 ค่ะ อยากจะบอกว่าคันนี้เนี่ย น่าใช้มากๆ ขับดีถึกทนประหยัด อะไรเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ ขับทั่วไทยนี่มีทุกที่นะคะ เพราะว่าเป็นรถยอดนิยมอีกคันหนึ่งเลยที่หลายๆ คนเขาหากันอยู่นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลจะพาชมนะคะ ทั้งภายนอกภายในของเจ้าอัลติสคันนี้กันเลยค่ะ ตัวรถนะคะนี่มีสเกิร์ตมาให้เลยรอบคันนะคะ ตัวรถนะคะ นี่ล้อเป็นล้อแม็ก นะคะไฟเลี้ยวกระจกมองข้างก็มีมาให้แล้วโอ้โหดูสิคุณพี่อยากจะบอกว่าคันนี้รถสวยพร้อมใช้จริง ๆ นะ เราเก็บงานมาให้ครบถ้วนหมดแล้วด้วย ดูฝั่งคนขับกันบ้างค่ะ คันนี้นะคะ กระจกเนี่ยปรับไฟฟ้า พับข้างก็ไฟฟ้านะคะ มัลติฟังก์ชันพวงมาลัยก็มีมาให้ครบเลยเบาะเป็นเบาะหนังค่ะ นะ ดูสิสภาพสวยกริบเลยเลขไมล์นะคะ ตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ 203,000 จอนะคะ เป็นวิทยุเดิมโรงงานเลยค่ะ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ โอ้อ่ะเดี๋ยวมาดูฝั่งคนนั่งด้านหลังกันบ้างค่ะ โอ้เบาะนั่งด้านหลังดูใหม่มากๆเลยนะคะ ดูสิ เนี่ย รถรุ่นนี้ปีนี้สภาพนี้เนี่ยเปิ้ลการันตีเลยว่าในตลาดเนี่ยค่อนข้างที่จะมีน้อยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้เนี่ยใช้น้ำมันล้วนนะคะ ไม่เคยติดแก๊สเลย รถเนี่ยลำดับเดียวเจ้าของเดียวตั้งแต่ป้ายแดงมาด้วยนะคะ เนี่ยค่ะพี่ๆดูชมบั้นท้ายด้านหลัง กล้องถอยหลังก็มีมาให้นะคะ นี่ค่ะ 1,800นะคะ ตัว G นี่มีสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้ด้วย ดูสวยลงตัวมากๆเลยสำหรับเจ้าอัลติสคันนี้นะคะเดี๋ยวจะบอกว่าจัดได้เต็ม นะคะแล้วก็ซื้อสดมีเล่มครบพร้อมโอนด้วย นะคะพี่ๆท่านใดที่หารถที่ผ่อนถูกๆหรืองบไม่เกิน 200,000 ที่จะซื้อสดนะก็แนะนำเป็นเจ้าคันนี้เลย คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ เดี๋ยวทางเราเนี่ยจะทิ้งเบอร์ทิ้งรายละเอียดทิ้ง contact ไว้ทางด้านล่างนะคะ